The Legendary Moonlight Sculpture ตอนที่ แปดสิบเก้า วีดเทพเจ้าแห่งสงคราม The History of Vercel Continent เป็นเรื่องราวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ เค เอ็ม ซี Media ชินเฮมินจดจ่อกับโปรแกรมที่ได้รับความสนใจจากผู้เล่น Royal Road หลายคน ใช่ ในโปรแกรมวันนี้เราจะแจ้งราคาของสินค้าพื้นฐานหลายอย่างในแต่ละอาณาจักรให้กับคุณ อย่างไรก็ตาม โอจูวาน ฉันได้ยินมาว่าคุณมีเรื่องสำคัญที่อยากจะบอก ถูกต้อง ผู้เล่นหลายคนมุ่งความสนใจไปที่อาณาจักร บี เค เจ ทำไมล่ะ เกิดอะไรขึ้นที่นั่นอย่างนั้นเหรอ ตัวอย่างเช่นมีกองทัพมอนสเตอร์จำนวนมากกำลังมุ่งหน้าไปยังอาณาจักร บี เค เจ มอนสเตอร์เหล่านี้ลงมาจากภูเขาเบรุเค ไม่ทราบเส้นทางการเดินโดยละเอียดของพวกมัน แต่เรากำลังรวบรวมข้อมูลอย่างเร่งด่วน สิ่งใดก็ตามที่เหมาะสมกับทวีปเวอร์เซล พวกเขาจะให้ข้อมูลพื้นฐานที่สุดด้วยซ้ำ ข้อมูล ราคา สัตว์อสูร และเส้นทางการเดินทางของพยุหเสนา พวกเขามีข้อมูลครบถ้วน หากสามเณรอยู่ใกล้กับพยุหะ พวกเขาจะไม่สามารถหยุดตัวสั่นได้ สัตว์ประหลาดนับหมื่นกำลังเข่นฆ่าผู้คนขณะที่พวกเขากำลังเดินทาง สำหรับพ่อค้านี่คือนรก แต่สำหรับ Mercenary มันเป็นข่าวดีมาก เมื่อคุณเข้าร่วมในภารกิจปราบปรามสัตว์ประหลาดที่มอบให้ โดยราชวงศ์หรือขุนนางศักดินา รางวัลและคะแนนสมทบนั้นมากมายมหาศาล แม้ว่าหลายคนไม่ได้เข้าร่วม แต่ก็มี Mercenary ระดับสูงจำนวนมากที่เข้าร่วม มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาที่สามารถเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของสัตว์ประหลาดในการต่อสู้ ดังนั้นจึงมีความสนใจอย่างมากในการปราบกองทัพสัตว์ประหลาดที่กำลังเดินทางอย่างเร่งด่วน อย่างไรก็ตามมีผู้ชมจำนวนไม่น้อยที่สนใจสัตว์ประหลาดที่กำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่อาณาจักร บี เค เจ ใช่ นี่จะเป็นการปิดฉากเรื่องราวของอาณาจักร บี เค เจ ของเรา ชินเฮมินดำเนินการออกอากาศข่าวอย่างรวดเร็ว เธอรู้ดีว่าผู้ชมกำลังรออะไรอยู่ บนหน้าจอของผู้ดำเนินรายการ เธอสามารถเห็นผู้ชมหลายพันคนแสดงความคิดเห็น เมื่อไหร่คนนั้นจะอ่อนแอ เมื่อเขาปรากฏตัวโปรดถามเขาเกี่ยวกับข่าวล่าสุด โปรดถามเขาเกี่ยวกับ Legend of Undead และรายการที่เขาได้รับหลังจากเอาชนะโทริ ฉันเลเวล สามร้อยแปดสิบ หนึ่งในอัศวินมอล ความแข็งแกร่งของฉันคือพลังที่ต้องคำนึงถึงในทุกที่ที่ฉันไป เขาสามารถติดตามฉันได้ ฉันเป็นพระเลเวล สามร้อยแปดสิบห้า และอย่างน้อยฉันก็อยากดูเขาออกล่า ช่วยบอกเขาที นี่คือความคิดเห็นในกลุ่มของผู้ชม เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสื่อ เค เอ็ม ซี ได้ปล่อยตัวอย่างโฆษณาที่ระบุว่าพวกเขาจะสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับผู้เล่นที่มีชื่อเสียงใน Continental of Magic และตอนนี้กำลังเล่นอยู่ใน Royal Road โดยเหตุนี้ความสนใจของผู้คนจำนวนมากจึงพลุ่งพล่าน ซึ่งส่งผลให้จำนวนการดูปกติเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า แม้แต่พิธีกรฝีมือดีอย่างชินเฮมินก็อดไม่ได้ที่จะปากแห้ง เราได้ออกอากาศวันนี้ เราจะสัมภาษณ์บุคคลที่มีตัวละครชื่อวีด เป็นอีกครั้งที่วีดเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดและอยู่ในระดับสูงสุดในทวีปแห่งเวทมนต์กับ Legends of Undead แพ้แล้ววีดพร้อมให้สัมภาษณ์ ชินเฮมินจริงเหรอ ฉันไม่เคยเชื่อเลย ตอนที่เธอบอกว่าจะออกอากาศบทสัมภาษณ์ของเขา แต่วีดจะปรากฏตัวจริงๆอย่างนั้นเหรอ โอจูวานไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นของเขาได้ ใช่เป็นเรื่องจริง เราได้ตั้งค่าการเชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วทุกอย่างเรียบร้อยดี แน่นอนไม่มีฮีโร่คนไหนเหมือนวีดอีกแล้ว โอจูวานเคยได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับวีดในดันเจียนแห่งหนึ่งของ Continental of Magic เป็นที่ทราบกันดีว่าไม่สามารถพิชิตได้ แต่เขาสามารถเคลียร์มันได้ และแม้แต่เอาชนะมอนสเตอร์ระดับบอส เรื่องนี้ได้กลายเป็นตำนาน เพราะเขาสามารถสัมภาษณ์วีดคนเดียวกันได้ โอจูวานจะต้องดีใจแน่ๆ ผู้อำนวยการฝ่ายผลิตกำลังมองชินเฮมินผ่านจอมอนิเตอร์ พร้อมที่จะพิมพ์ โทรศัพท์ใช่ ฉันจะเริ่มสัมภาษณ์คุณวีด ชินเฮมินไม่เสียเวลาเลย มีคนรอเรื่องนี้มากเกินไป ใน Royal Road บางครั้งเธอก็กระซิบผ่านวีดเพื่อพูดคุย ถึงกระนั้นเธอก็มีหลายครั้งที่เธอตัวสั่น เพราะเธออยู่กับวีดที่ทุกคนพูดถึง คนอื่นจะตั้งตารอสิ่งนี้มากไปกว่านี้อีกนานแค่ไหน สวัสดี ทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้นในสตูดิโอ หัวใจก็เต้นรัว ในที่สุดเขาก็มา วีดกำลังพูดสายอยู่ การพูดคุยโทรศัพท์กับวีดผ่านไปแล้ว ทุกๆสิบวินาทีจะมีความคิดเห็นอย่างน้อยร้อยรายการ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าผู้คนให้ความสนใจกับการออกอากาศมากแค่ไหน ชินเฮมินพยายามทำให้บทสนทนาดำเนินการไปอย่างง่ายดาย สวัสดีครับคุณวีด ในระหว่างการสัมภาษณ์ ผมจะแนะนำคุณด้วยชื่อตัวละครของคุณตกลงไหม ได้เลย วีดตอบกลับอย่างเรียบง่าย ให้เรียกชื่อตัวละครมากกว่าชื่อเต็มจะดีที่สุด จะเจ็บปวดสักเพียงไรหากถูกจดจำในฐานะเจ้าหญิงแห่งอัศวิน โอจูวานอยู่ในสตูดิโอพร้อมทักทายกัน นี่คือโอจูวาน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พูดคุยกับคุณวีดผู้โด่งดัง ยินดีที่ได้รู้จัก ฝากทักทายผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดี ลีฮุนตอบสั้นๆ ภายในของชินเฮมินลุกเป็นไฟ คำตอบของเขาจะสั้นแบบนี้ไม่ได้ นี่คือการออกอากาศผู้ชมกำลังมองหาการออกอากาศที่ราบรื่น กว่าการออกอากาศสั้นนี้อย่างแน่นอน วิธีอ่านสคริปต์ที่ผู้เขียนบทเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งจะเพิ่มเอฟเฟกต์ที่น่าทึ่ง แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้นการสัมภาษณ์แบบเรียลไทม์ไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้า ชินเฮมินถามในขณะที่หัวเราะ คุณวีดมีเรื่องไหนที่ทำให้อารมณ์ไม่ดีหรือเปล่าครับ ก็มีนิดหน่อย ใช่ เป็นเพราะฉันหรือเปล่า ใช่ เมื่อได้รับคำตอบที่คาดไม่ถึงนี้ชินเฮมินและโอจูวานก็เขินอาย เมื่อคุณทำการสัมภาษณ์คุณไม่ต้องการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องบ่น แม้ว่าพวกเขาจะต้องการให้เป็นเช่นนั้นแต่ลีฮุนก็ไม่ตอบ ไม่ปฏิเสธไม่ปฏิบัติตาม การออกอากาศนี้ล้มเหลว ชินเฮมินรู้สึกเหงื่อบนฝ่ามือของเธอ อย่างไรก็ตามเธอต้องสัมภาษณ์ต่อไป อยากให้ฉันตอบยังไงล่ะ ถ้าคุณต้องการคำขอโทษฉันจะขอโทษ ถ้ามีอะไรต้องแก้ไข บอกฉันได้เลย นั่นคือมันโอเคที่จะเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ อืม คุณขอให้ฉันโทรหาคุณตอนเจ็ดโมงเย็น แต่ถ้าคุณจะสัมภาษณ์แบบนี้คุณควรโทรหาฉัน ค่าโทรศัพท์แพงจัง พิธีกรฝีมือชินเฮมินพูดไม่ออก โอ้ จูมานที่พูดไม่ออกเช่นกัน ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเช่นกัน พวกเขาคิดว่ามันเป็นความไม่สะดวกอย่างยิ่งที่ทางสถานีจะต้องขออภัย เขาราคาถูกมาก ลีฮุนผู้ประหยัดเท่านั้นที่สามารถทำให้พวกเขาประหลาดใจได้เช่นนี้ ในไม่ช้า ในไม่ช้าชินเฮมินก็จับตัวเองได้ ใช่ นั่นเป็นความผิดของเรา แต่เราสงสัยมากเกี่ยวกับการกระทำของวีดอย่างแรก ขายบัญชี Continental of Magic ของคุณ เมื่อมันเกิดขึ้นอินเทอร์เน็ตก็โกลาหลครั้งใหญ่ ไม่มีใครที่ไม่รู้ว่าลีฮุนขายบัญชีใน Continental of Magic ของเขา ในเวลานั้นเกมไม่ได้มีชื่อเสียงในฐานะ Royal Road อีกต่อไป แต่เป็นเวลาหลายปีที่ Continental of Magic ได้รับความนิยมนิยมอย่างมาก แต่ก็เริ่มตกต่ำลงเมื่อ Royal Road ได้รับความนิยม หลังจากซื้อบัญชีของเขา สื่อ ซี ที เอส ก็หยุดโปรโมทโปรแกรมทันที ซึ่งครอบคลุมเกมเสมือนจริงเพื่อจัดงานใหญ่ รายการที่วีดมีและแม้แต่บันทึกการเคลียร์ดันเจียนของเขาก็ถูกถ่ายทอด เนื่องจากยังมีผู้เล่นจำนวนมากที่เล่น Continental of Magic เหตุการณ์นี้ได้รับคะแนนสูง ในทำนองเดียวกันสำหรับบริษัทที่เป็นเจ้าของ Continental of Magic นี่เป็นความช่วยเหลืออย่างมากในการพยายามแซงหน้า Royal Road Continental of Magic ได้รับความนิยมอย่างมากอีกครั้ง และในเวลาต่อมาบัญชีที่มีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ถูกขายให้กับสื่อ ชินเฮมินพูดด้วยความอิจฉา ฉันได้ยินมาว่าเมื่อคุณขายบัญชีของคุณ คุณจะได้รับจำนวนเงินมหาศาลถึง สามพัน ล้านวอน นั่นคือเงินจำนวนมาก คุณซื้อรถต่างประเทศด้วยเงิน หรือซื้อของที่มากเกินไปหรือเปล่า คำตอบของลีฮุนกระชับมาก ฉันไม่มีเงินอีกต่อไปแล้ว ใช่ ถ้าคุณมีรายได้ สามพัน ล้านในวันนี้ และคุณต้องการที่จะรักษา สามพัน ล้านไว้นั้น คุณต้องทำงานให้หนัก เมื่อวันพรุ่งนี้มาถึง อ่า เป็นคำพูดที่ดีจริงๆ ถัดจากเธอโอชูวานถามคำถาม ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากแค่ไหนก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับเงินที่คุณได้รับจากความสำเร็จลึกๆ มันเป็นความจริงที่ลีฮุนมีรายได้ สามพัน ล้าน แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เสียมันไปให้กับฉลาม เนื่องจากคนส่วนใหญ่มีความฟุ่มเฟือยที่จะไม่รู้สถานการณ์เหล่านั้น พวกเขาจึงเข้าใจผิด ตกลงนี่คือคำถามที่สองสำหรับวีด ชินเฮมินพร้อมที่จะตอบคำถามสั้นๆ ดังนั้นเธอจึงเตรียมคำถามอื่นๆ ในทวีปแห่งเวทมนต์ คุณเก็บเลเวลได้อย่างไร เหนือกว่าคนอื่นๆจริงไหม ใช่ คุณช่วยบอกความลับของคุณได้ไหม ล่าสัตว์ประหลาดทุกตัว ค้นหาสถานที่ที่มันเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดและฆ่าพวกมันทั้งหมด โอจูวานไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เขาได้ยิน วีดฉันเล่น Continental of Magic มานานแล้วด้วย แต่การเติบโตของวีดนั้นยอดเยี่ยมเป็นพิเศษ คุณแน่ใจแล้วว่าคุณไม่มีเล่ห์เหลี่ยมใดๆ เป็นเพราะฉันออกล่าทุกวัน การล่ามันไม่น่าเบื่อใช่ไหม ฉันเข้าใจมอนสเตอร์สองสามตัว แต่การล่อล่าสองสามชั่วโมงก็น่าเบื่อไม่ใช่เหรอ ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลย ลีฮุนบอกว่าเขาไม่เคยเบื่อเลย เขาตอบโอจูวานอย่างดี ชินเฮมินถามคำถามต่อไป คุณเล่น Continental of Magic ทั้งวันหรือเปล่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันมีเวลาว่าง ใช่ ฉันเล่นมัน คุณนั่งลงเล่น คุณเล่นนานกี่ชั่วโมง มันคือ สองร้อยสี่ ชั่วโมง ขอโทษนะ คำถามคือคุณนั่งลงและเล่นต่อเนื่องนานแค่ไหนนะ ชินเฮมินและโอจูวานคิดว่าเขาได้ยินคำถามคำถามผิด แต่ลีฮุนได้ยินคำถามถูกต้องและให้คำตอบ ถ้าถามว่าเล่นต่อเนื่องนานที่สุดไหม ถูกต้องมีความยาว สองร้อยสี่ ชั่วโมง กระดานข้อความอยู่ในความโกลาหล ไม่มีทางน่า ดูเหมือนว่าเขากำลังจะโกหก ทุกคนสามารถเล่นเกมติดต่อกัน สองร้อยสี่ ชั่วโมงได้อย่างไร ฉันเป็นแฟนของวีดใน Continental of Magic วีดไม่ได้ออกจากระบบจนกว่าเขาจะเคลียร์ดันเจียนได้เมื่อเขาเข้าไป ถึงกระนั้นฉันก็ไม่มีทางเชื่อคำพูดของเขาที่เขาเล่นมากกว่า สองร้อย ชั่วโมง คำพูดของเขาไม่สมเหตุสมผล ชินเฮมินและโอจูวานรู้สึกอับอายกับความผิดพลาดของพวกเขา เป็นข้อกำหนดที่จำเป็นสำหรับผู้ดำเนินรายการ ที่จะต้องอดทนต่อสิ่งที่ผู้สัมภาษณ์พูด แต่หลังจากได้ยินคำพูดที่ไม่น่าเชื่อนี้ สีหน้าของเธอก็ตึงเครียด กระดานข้อความก็ร้อนแรงเช่นกัน ทำให้มันไม่สามารถเพิกเฉยได้ ในที่สุดก็ฟื้นจากความอึดอัดชินเฮมินถาม คุณวีดเป็นไปได้ไหมว่าคุณไม่ได้ติดตามเวลาอย่างถูกต้อง ฉันไม่ผิด เมื่อฉันออกจากระบบข้อความบอกว่าฉันเล่นมาแล้ว สองร้อยสี่ ชั่วโมงติดต่อกัน โอ้ คุณหมายความว่าคุณเข้าระบบเป็นเวลา สองร้อยสี่ ชั่วโมงใช่หรือไม่ เช่น ถ้าคุณเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์และปล่อยให้ตัวคุณเองเข้าสู่ระบบเป็นเวลา สองร้อยสี่ ชั่วโมง ชินเฮมินพยายามทำความเข้าใจกับคำตอบของเขา แต่เธอก็ทำไม่ได้ ไม่ ฉันใช้เวลา สองร้อยสี่ ชั่วโมงในเกมจริงๆ ในที่สุดชินเฮมินก็หายสาบสูญไปโดยสิ้นเชิง โอจูวาน ผู้ซึ่งทนไม่ได้กับบรรยากาศในที่สุดก็ถามขึ้น เป็นไปได้อย่างไรที่คุณจะไม่นอนเป็นเวลา สองร้อยสี่ ชั่วโมงแล้วเล่นเกมแทน ส่วนกินข้าวก็กินหน้าคอม อย่างไรก็ตามผู้คนจำเป็นต้องนอน ลีฮุนตอบโดยนึกถึงประสบการณ์ของเขา หากคุณเล่นเกมคุณสามารถเอาชนะการนอนหลับได้ เป็นไงบ้าง เมื่อคุณออกล่าหรือทำภารกิจ คุณจะมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ดังนั้น คุณจึงไม่ง่วงนอน ใช่ ตอนแรกฉันง่วงมาก แต่หลังจากผ่านไป ห้าสิบ ชั่วโมง อาการง่วงนอนก็ไม่เกิดขึ้นง่ายๆ หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อมาตาของฉันยังคงเปิดอยู่ ดังนั้นแน่นอนว่าฉันยังคงจดบันทึกไว้ มันเป็นสถานการณ์ที่ฉันไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างการเล่นเกม และการนอนหลับได้อีกต่อไป อย่างไรก็ตามผู้เล่นสามารถเล่นต่อไปได้โดยไม่รู้สึกง่วงหรือเหนื่อย เล่นเกม สองร้อยสี่ ชั่วโมง ดูเหมือนว่าจะสูงสุดที่คนสามารถเล่นได้อย่างต่อเนื่อง ไม่เลย หยุดเพราะเมาส์มันพังน่ะ ชินเฮมินถอนหายใจด้วยความโล่งอก เราปกติ ผู้คนภูมิใจกับการเล่นสัก สองสาม วัน แต่สำหรับลีฮุนการนอนเล่นเกมหนึ่งหรือสองคืนคือการเล่นของเด็ก ชินเฮมินถามด้วยความเป็นห่วง เมื่อคุณเล่นเกมถึงขนาดนั้นคุณทานอาหารได้ถูกต้องหรือไม่ ไม่ บ้านเราไม่มีอะไรกิน จริงๆแล้วที่บ้านไม่มีอาหารมากนัก แต่ชินเฮมินและโอจูวานมีมุมมองที่แตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันเดาว่าเขาไม่สามารถเตรียมและทานอาหารได้เพราะเขาเล่นเกมอย่างขยันขันแข็ง โอจูวานถามด้วยน้ำเสียงที่ปนไปด้วยความกังวล คุณเล่นเกมแบบนั้นโดยไม่ได้นอนนานแค่ไหน ประมาณสามปี ฉันไม่ได้แค่เล่นเกม ฉันทำงานหลายอย่างและเล่นเกม เฉพาะเมื่อฉันมีเวลาว่างเท่านั้น ชินเฮมินถามอย่างระมัดระวัง ร่างกายของเขาไม่ทรุดโทรมลงบ้างเหรอ หลังจากไม่ได้รับประทานอาหารและนั่งบนเก้าอี้เป็นเวลานาน การเดินรอบๆก็ดูงุ่มง่าม ฉันควรจะบอกว่าขาของฉันลีบหรือไม่ เนื่องจากร่างกายของฉันเจ็บปวดไปทั้งตัวในตอนนั้น ฉันจึงต้องออกกำลังกายอย่างเต็มที่ในตอนนี้ การจัดการฟิตเนสเป็นสิ่งสำคัญ เขาว่ากันว่าผู้ป่วย ไอ ซี ยู ที่นอนในโรงพยาบาลนานๆจะมีอาการคล้ายๆกัน มันก็น่าจะคล้ายๆกันนั่นแหละ อาการอื่นๆปรากฏขึ้นหลังจากฉันล้างหน้า ล้างหน้า ใช่ ล้างหน้าเสร็จเลือดกำเดาของฉันก็ไหลออกมา ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้เงินและไปโรงพยาบาล ที่นั่นหมอบอกฉันบางอย่าง เขาบอกว่าการระบายอากาศจากพัดลมก็อันตรายเช่นกันหากคุณเล่นเกมนานเกินไป ใบหน้าของชินเฮมินและโอจูวานซีดลง วีดที่พวกเขาเรียกว่าเทพเจ้าแห่งสงคราม พวกเขามองเห็นความเป็นจริงของร่างพิการเล็กน้อย ยังมีบทสัมภาษณ์ต่อ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ